สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube และก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ Wansugar Love Chinese Novel and Series นะคะ วันสุดสัปดาห์แบบนี้ก็ต้องมาแนะนำซีรีส์จีนดีๆที่น่าติดตามชมค่ะสำหรับสายสงครามนะคะ ลูกปืนไม่อั้นนั้นก็ไม่น่าจะพลาดเรื่องนี้นะคะ XueZhanSongMaoLing ค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้ลงที่แพลตฟอร์ม Youku นะคะ ก็ต้องรอไปก่อนสำหรับซับไทยแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วค่ายนี้ก็แพลตฟอร์มนี้ค่อนข้างจะช้าสำหรับซับไทยนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสามารถที่จะ เข้าใจภาษาอังกฤษก็สามารถที่จะดูผ่าน YouTube ได้ค่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอนแล้วก็เริ่ม on air ไปแล้วนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ ก็จะ on air ไปเรื่อยๆนะคะ จบ ยี่สิบสี่ ตอนในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะนำแสดงโดยจางหนิงเจียงนะคะ เป็นนักแสดงที่กล้ามแน่นมากเลยค่ะสำหรับคุณเทอรี่นะคะ <laughs> ชื่อภาษาอังกฤษรับบทเป็นอี้กวงหมิงนั่นเองก็จะเป็นหนุ่มวัยรุ่นนะคะ ที่เป็นผู้นำในสงครามที่ศึกที่ซงเหมาหลิงในครั้งนี้ แล้วก็มีคุณหลินเผิงเป็นนางเอกค่ะ รับบทเป็นจูอินนะคะ นอกจากนี้ยังมีทีมแบบว่าโอ้โหทหารที่เท่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณกั้วเจียห้าวในบทของหม่าชิงชานนะคะ แล้วก็เป็นคุณหยางไข่เฉิงในบทของคุณเซียงหวั่นจินค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นผู้ที่มีชื่อจริงๆในประวัติศาสตร์ของจีนนะคะ ซึ่งณเหตุการณ์ณตรงนี้ก็คือเขายกการต่อสู้ของทางกองทัพแดงเนี่ยที่ซงเหมาหลิงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ มาเล่าผ่านหน้าจอนี่แหละค่ะ ก็สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็เราจะได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของเหล่าทหารหนุ่ม แล้วก็รวมทั้งเหล่าผู้คนนะคะ ที่เป็นประชากรประชาชนของประเทศจีนณตอนนั้นที่เข้าร่วมกลุ่มเป็นทหารแดงกันเนี่ย พวกเขาต้องปกป้องซงเหมาหลิงเป็นเวลา เจ็ดวันเจ็ดคืนกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับนะคะ เพื่อนๆเคยได้ยินมาแล้วใช่ไหมสำหรับกองทัพแดงของจีนนะคะ ก็คือเกิดขึ้นมาตั้งแต่ในปีเริ่มก่อตั้งเลยมันจะเป็นปีแบบคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเนาะแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวหวานเล่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญให้ฟังนะคะ ก็คือ ในช่วงนี้ที่เอามาถ่ายทอดผ่านละครเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาชนะนะคะ เพราะว่าก็จะนำมาลงจอในช่วงที่เป็นวันชาติของประเทศจีนก็ต้องนำช่วงที่ประกาศศักดาได้นะคะมาลงนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เนี่ยกองทัพแดงของคนงานแล้วก็ชาวนาจีนก็ได้จัดตั้งกองทัพตะวันออกขึ้นมาเพื่อต่อสู้ในฟูเจียนค่ะ และการต่อสู้มันก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ในพื้นที่ของซงเหมาหลิงทางตะวันตกของฟูเจียน จากนั้นค่ะกองกำลังพิทักษ์เนี่ยนะคะ เขาเรียกกองกำลังพิทักษ์แดง กองกองทัพแดงเนี่ยนะคะก็ติดอาวุธในท้องถิ่นที่ก่อตั้งขึ้นชั่วคราวโดยบุตรสามัญนะคะคือบุตรของฟูเจียนตะวันตกก็คือเหล่าบรรดาผู้ชายในเมืองนั้นแหละค่ะภายใต้การฝึกอบรมแล้วก็คำสั่งของกัปตันนะคะอี้กวงหมิงแล้วก็หม่าชิงซานจากนั้นค่ะผู้บัญชาการกองทัพแดงที่โดดเด่นอื่นๆอีกหลายคนนะคะก็จะมาปรากฏตัวแต่ว่ามาแค่ชื่อนะคะแล้วก็ทุกคนก็เติบโตขึ้นมาเป็นแบบกองทัพที่เข้มแข็งแล้วก็ สู้มีการต่อสู้กันเป็นร้อยครั้งทีเดียวค่ะและในที่สุดนะคะก็ปกป้องซงเหมาหลิงได้เพราะว่า ต้องสู้อย่างหนักถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยค่ะหลังจากศึกนี้จบลงนะคะพวกเราก็จะได้เห็นหวานว่าต้องได้เห็นผ่านหน้าจอในเรื่องของการเอ่อเรียกว่าขบวนนะคะขบวนมาร์ชของของทหารของกองทัพแดงนี่แหละค่ะที่เขาสามารถจะจะต่อสู้แล้วก็ป้องกันซ่งเหมาหลิงได้เป็นผลสำเร็จนะคะก็เป็นอะไรที่เหตุการณ์ที่น่าขนลุกที่เกิดขึ้นจริงนะคะกับชัยชนะที่พวกเขาก็แลกมาด้วยชีวิตแล้วก็ความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงที่จะปกป้องประเทศชาติของเขานั่นเองค่ะสำหรับประวัติศาสตร์นะคะการก่อตัวของกองทัพแดงหรือว่าคนอาจจะเรียกว่าจีนแดงหรือว่าส่วนใหญ่แล้วจะเรียกว่ากองทัพแดงมากกว่านะคะก็คือในปีในฤดูร้อนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า เนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์จีนค่ะก็ได้เข้ายึดกองกำลังชาตินิยมจีนทั้งสองฝ่ายนะคะจากนั้นก็นำแบบการกบฏทางทหารค่ะกองกำลังชาตินิยมนายพลเหอหลงนะคะก็สั่งให้กองพลที่ยี่สิบตอนนั้นเข้าร่วมกับพวกเขาค่ะก็ไม่รู้ว่าใครบังคับใครแหละนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะมันมี สองหมื่น คนตอนนั้นนะคะแล้วก็วางแผนที่จะครอบครองกวางโจวเอาไว้ให้ได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามเริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้นะคะพอไปถึงกวางโจวก็มีเพียงแค่ไม่กี่พันคนที่รอดชีวิตจากการสู้รบเท่านั้นต่อมาค่ะกลุ่มของผู้รอดชีวิตนำโดยคุณจูเต๋อนะคะก็ไปยังมณฑลหูหนานเพื่อไปต่อสู้ในการจลาจลเก็บเกี่ยวฤดูใบไม้ร่วงนะคะจากนั้นก็แน่นอนว่าพ่ายแพ้อีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากนั้นก็เกิดการลุกฮือขึ้นมาแล้วก็ล้มเหลวไปอีกนะคะต่อจากนั้นคุณเหมาเจ๋อตงก็เข้ามานะคะในคำสั่งคือเข้ามาดูแลแต่ว่าเป็นผู้นำในช่วงที่มีผู้รอดชีวิตเพียงแค่พันคนเท่านั้นค่ะแล้วก็จัดตั้งพื้นที่ขึ้นมาเป็นเรียกได้ว่าเป็นฐานปฏิวัตินะคะที่เทือกเขาจิงกังเนาะจากนั้นทั้งสองกองกำลังก็ผลึกกำลังกันในปีถัดมานะคะจากนั้นในช่วงฤดูหนาวปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยก็ทาง C ซี พี ซี หรือว่าทางกลุ่มเนี่ยนะคะก็วางแผนที่จะพิชิตกวางโจวให้ได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามก็ล้มเหลวอีกนะคะแล้วก็ พวกก่อการร้ายก็ถูกฆ่าโดยกองกำลังต่างชาติของนายพลหลี่จินเชนค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นช่วงเริ่มต้นนะคะเรียกได้ว่าล้มมาตลอดนะคะล้มลุกล้มลุกด้วยด้วยกองกำลังที่เหลือน้อยลงน้อยลงจากนั้นพอมาถึงช่วงปี สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ช่วง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยก็ทางกลุ่มของจีนแดงก็ได้เริ่มลุกฮือขึ้นมาอีกค่ะแม้ว่าส่วนใหญ่แล้วภารกิจของพวกเขาที่ลุกขึ้นมาแล้วฮือขึ้นมาก็แพ้ตลอดนะคะ เอาง่ายๆก็ยังถูกถูกปลุกระดมขึ้นมาคือจิตใจมันต้องหาญกล้าก่อนนะคะสำหรับกลุ่มเล็กๆที่แพ้มาโดยตลอดก็ยังเป็นผู้นำอย่างเหมาเจ๋อตงนี่แหละค่ะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ร่วมด้วยก็คือจูเต๋อนะคะจากนั้นค่ะก็เอามารวมกันทั้งสิ้นค่ะกองทัพเริ่มมี หกพัน คนในช่วงฤดูร้อนนะคะของปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปดแล้วก็การต่อสู้ก็ไปเริ่มต้นกันใหม่ที่เมืองเจียงซีกับ หกพัน คนนี่แหละค่ะจากนั้นนะคะเอ่อต่อมาเนี่ยก็คุณเผิงเต๋อหวยก็ <laughs> เผิงเต๋อหวยนะคะผู้บัญชาการกองกำลังกู้ชาติก็ได้นำกบฏทหารนะคะที่แบบว่ารอดชีวิตไปเนี่ยก็เดินทางไปยังบ้านเกิดของเขาค่ะกับทหารรัฐบาลในอดีตก็เป็นแรงต่อสู้หลักก็คือถอยล่นไปเรื่อยๆนะคะและจากการที่พวกเขาก็แพ้มาโดยตลอดแพ้มาโดยตลอดนะคะจนกระทั่งในปีแบบมาเริ่มต้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มประสบความสำเร็จบ้างแล้วสำหรับกองทัพแดงนะคะคือมีการสร้างกองทัพแดงแล้วก็ระดมคนมามากยิ่งขึ้นค่ะเรียกได้ว่านะคะจำนวนคนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวจากนั้นในช่วงฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะคะกองทัพแดงของจีนก็มีพลังมีพลังคนมากกว่า หนึ่งแสน นายทีเดียวค่ะแล้วก็มีพื้นที่ฐานทัพหลายแห่งนะคะกระจายกันไปในมณฑลเจียงซีทางตอนใต้แล้วก็ตอนเหนือของมณฑลหูเป่ยตะวันตกแล้วก็มณฑลหูหนานตะวันออกค่ะเป็นต้นนะคะต่อมานะคะกองทัพที่ห้าของคุณเผิงเต๋อหวยเนี่ยก็เข้าโจมตีแล้วก็ยึดครองเมืองหลวงของมณฑลหูหนานได้ชื่อนั้นคุ้นเคยคนไทยกันดีค่ะเมืองช้างชานั่นเองนะคะหลังจากการโจมตีมณฑลเจียงซีก็กลายเป็นพื้นที่ฐานที่ใหญ่ที่สุดของกองทัพแดงจีนค่ะจากนั้นในฤดูใบไม้ร่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะคะมาแล้วค่ะเติ้งเสี่ยวผิงนะคะกับเจ็ดกองทัพก็ออกจากพื้นที่ฐานในจังหวัดกวางสีนี่เองจากนั้นต่อมานะคะกองทัพแดงก็สร้างชื่อมาเรื่อยๆก็เอาชนะกองกำลังชาตินิยมสามครั้งด้วยการโจมตีขนาดใหญ่ก็ทำให้กองกำลังชาตินิยมสูญเสียทหารไปเกือบ หนึ่งแสน นายนะคะจากนั้นกองทัพแดงขนาดเล็กเหล่านี้จำนวนมากๆก็มารวมตัวกันแล้วก็จัดตั้งเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นมาในฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ค่ะก็นายพลที่เป็นที่รู้จักกันดีคือจางเกาทั่วนะคะแล้วก็มาถึงฐานทัพของ Fourth Red Army นะคะกองทัพที่สี่จากนั้นก็เข้ายึดกองทัพเลยค่ะแล้วนายทหารระดับสูงของกองทัพแดงนะคะที่สี่ที่เนี่ยที่ Fourth Red นะคะ Army นี่ก็ถูกสังหารโดยก็รวมทั้ง ชุยจื่อเซินนะคะแล้วก็โจเหวยจงรวมทั้งเสี่ยวฟังก็มีการเคลื่อนไหวในลักษณะเดียวกันค่ะก็เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายที่มณฑลหูเป่ยตะวันตกนะคะแล้วจากนั้นก็คือยาวยาวมาเรื่อยๆเลยค่ะแต่จริงๆแล้วศึกการชิงความเป็นใหญ่ภายในของกองทัพแดงก็ไม่ได้นิ่งนะคะก็มีการเรียกได้ว่า นายพลก็ถูกฆ่าตายมา มาโดยตลอดเช่นเดียวกันรวมทั้งเจ้าหน้าที่อาวุโสนะคะก็คือเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับเรื่องของกองทัพแดงศึกที่ซ่งเหมาหลิงนะคะที่นำมา on air อยู่บนโยคูในขณะนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาดีๆที่พวกเขาแบบแสดงความมุ่งมั่นออกมาแล้วก็สามารถที่จะต้านทานศึกนะคะที่ซ่งเหมาหลิงได้นะคะเจ็ดวันเจ็ดคืนทีเดียวสำหรับชัยชนะครั้งนี้กว่าจะได้มาค่ะถ้าเพื่อนๆที่เป็นสายประวัติศาสตร์ยิงกันสัดๆแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะไปติดตามหาชมกันได้นะคะบนช่อง YouTube ก็มีค่ะสำหรับโยคูนะคะเอาละค่ะหวานลาไปก่อนสำหรับ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆแล้วก็เลือกชมเลือกติดตามซีรีส์ในแนวที่เราชอบกันนะคะจะได้มีความสุขได้พักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ